คักขนาดเลย วิศวกรรมเครื่องแกง รอบดึกก็มีส้มตำให้กินเหมือนกัน มีมะละกอหมุนหน่วย โดยเชฟบ่าวไหนก็บ่าวสกลนคร โอ้ บ่าวนครพนมนะครับ โอ้ย หนุ่มงามรูปหล่อเลย
ห้างมูลพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็
อาหารมื้อนี้บ่มีหยังมากมายครับ มีไข่เจียวครับ
อ้ายย้านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย
ยำ ปลาป๋อง อ๋อ เรียกยำปลาแมคคาเรล
บ้านมา
ครกครับ หนึ่งครก สีสันน่ารับประทานมากเลย จัดไป โอ้โห แซ่บเด้อ ครับ